สุดเซอร์ไพรส์สี่สาว BLACKPINK รวมตัว เตรียมจัดแฟนไซน์ฉลองครบรอบเดบิวต์ แปด ปี ลั่น รับจำนวน BLINK แค่ แปดสิบแปด คนเท่านั้น เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์แฟนคลับชาวด้อมอย่าง BLINK สุดๆ เมื่อทางช่อง Weverse ของ BLACKPINK ได้ออกมาประกาศข่าวดีให้ได้ทราบกันอย่างเป็นทางการ ถึงการจัดงานแฟนไซน์ภายใต้ชื่องาน All Area with BLINK ในวันที่ แปด สิงหาคมที่จะถึงนี้ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ แปด ปี นับตั้งแต่วันแรกๆที่สาวๆได้เดบิวต์มา ซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์รวมตัวครบกันทั้ง สี่ คนแบบพร้อมหน้าพร้อมตาต่อสาธารณะครั้งแรกของสาวๆ หลังจากที่ได้ห่างหายไปจากโซเชียลนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี้ ก็ต้องบอกเลยว่าทำเอาเหล่าชาว BLINK ยังคิดถึงและรอคอยการกลับมาของสี่สาว BLACKPINK อยู่เสมอ หลังจากที่ได้ปิดท้ายคอนเสิร์ต World Tour Born Pink ไปที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ไป เมื่อวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ทำเอาทางด้านสี่สาวเล่นหายเงียบกริบจนทำเอาเหล่าแฟนคลับต่างพากันคิดถึง และตั้งตารอคอยกับการกลับมาของพวกเขาอยู่เสมอ โดยขณะเดียวกันเหล่าแฟนคลับก็ได้มีการติดตามความเคลื่อนไหวของสาวๆอยู่เสมอ ผ่านช่องทางโซเชียล account ส่วนตัวของทั้งสี่สาว ที่มักจะเห็นถึงอัปเดตชีวิตส่วนตัว จนกระทั่งรวมไปถึงการทำงานในฐานะศิลปินเดี่ยวของเหล่าสาวๆอย่างมากมาย โดยที่ลิซ่าก็ได้เปิดค่ายเพลงเป็นของตนเองอย่างค่าย LLOUD อีกทั้งยังได้ comeback เพลงใหม่ของเธอในฐานะศิลปินเดี่ยวอย่างเป็นทางการ ในเพลงที่มีชื่อว่า Rockstar ที่กำลังเป็นเทรนด์กระแสไวรัลในขณะนี้ โดยมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ได้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลในการทำงานร่วมกันระหว่างค่าย LLOUD และ อาร์ ซี เอ Record นั่นเอง หรือจะเป็นข่าวสมาชิกอย่างโรเซ่เองที่เธอนั้นได้ตัดสินใจที่จะเซ็นสัญญาเป็นศิลปินเดี่ยวในค่ายสังกัดอย่าง The Black Label ที่อยู่ภายใต้การดูแลของต้นสังกัดใหญ่อย่าง วาย จี Entertainment อีกทั้งเจ้าตัวยังได้แอบกระซิบกับเหล่าแฟนๆมาอีกว่าให้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับผลงานเดี่ยวที่เธอกำลังซุ่มทำอยู่ณขณะนี้ โดยทางเจนนี่เธอเองก็ได้เปิดค่ายเป็นของตัวเองเช่นเดียวกัน อย่างค่าย Odd Atelier ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะได้ดูแลผลงานเดี่ยวของเธอได้อย่างเต็มที่ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไป โดยระยะช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น ด้านเจนนี่ก็มักจะมีความเคลื่อนไหวผ่านโลกโซเชียลให้เราได้เห็นเธออยู่บ่อยครั้ง โดยส่วนใหญ่จะเห็นได้เลยว่าเจนนี่เธอมักจะออกงานในรูปแบบในฐานะที่เธอเป็น House Ambassador ของ Chanel อยู่บ่อยครั้งไป อีกทั้งล่าสุดเจ้าตัวยังได้featuring เพลงกับแรปเปอร์ชื่อดังอย่างซิโคที่ได้ปล่อยอัลบั้มเพลงใหม่อย่างเพลงฮิตติดหูที่มีชื่อว่า Sport โดยมาพร้อมกับคอนเซปต์แบบฮิปฮอปก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการ feat เพลงร่วมกันที่มีเสน่ห์และน่าดึงดูดมากๆ อีกทั้งยังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับเพลงนี้ ในขณะเดียวกันพี่ใหญ่ของวงอย่างจีซูเองก็ได้เปิดค่ายเพลงของตัวเองอย่างเป็นทางการด้วยเช่นกัน อย่างค่าย Blissoo ก็ต้องบอกเลยว่าเธอนั้นดูท่าแล้วจะเป็นสมาชิกเพียงคนเดียว ที่ค่อนข้างมีความเคลื่อนไหวน้อยที่สุดในบรรดาเหล่าสาวๆทั้ง สี่ คน โดยส่วนใหญ่แล้วเธอมักจะคอย support เหล่า น้องๆของเธอ และมักติดตามความเคลื่อนไหวของสามสาวเสียมากกว่า เรียกได้ว่าสมกับเป็นพี่ใหญ่ของวงที่คอยดูแลน้องมาโดยตลอดเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามช่วงเวลาที่หลายคนรอคอยกันมากที่สุด นั่นก็คือการที่เหล่าสาวๆ BLACKPINK จะได้กลับมารวมตัวกันพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง และแล้ววันเวลาที่ทุกคนรอคอยที่สุดก็มาถึง เมื่อช่อง Weverse ของ BLACKPINK ได้ออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวพร้อมประกาศออกผ่านสื่ออย่างเป็นทางการอย่างแน่ชัดแล้วว่าจะมีการรวมตัวของเหล่าสี่สาว BLACKPINK เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบที่พวกเธอได้เดบิวต์มาร่วม แปด ปีแล้ว อย่างงานแฟนไซน์ที่มีชื่อว่า All Area with Blink ในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงเร็วๆนี้ โดยบรรยากาศภายในงานนั้นจะมีการแจกลายเซ็นให้กับเหล่าแฟนๆ ซึ่งภายในประกาศบน Weverse ได้ระบุข้อความเอาไว้ดังนี้ว่า สวัสดีในวันที่ แปด สิงหาคมนี้ BLACKPINK จะมีงานเฉลิมฉลองเดบิวต์ครบรอบ แปด ปี พร้อมกับงานแจกลายเซ็น เราขอเชิญ BLINK ทุกคนที่รัก BLACKPINK แสดงความรู้สึกพิเศษของคุณอย่างอิสระในรูปแบบต่างๆ และแชร์โดยใช้แฮชแท็กว่า แฮชแท็ก all area with Blink เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ แปด ปีของการเดบิวต์ โดยภายในงานนี้จะมีผู้เข้าร่วมเพียง แปดสิบแปด คน ที่จะได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงความรักต่อ BLACKPINK ได้ดีที่สุดผ่านจดหมายจากแฟนๆ ภาพวาด ภาพถ่าย หรือเรื่องราวเกี่ยวกับความทรงจำอันมีค่าของพวกเขากับ BLACKPINK ซึ่งจะได้รับเชิญให้ได้เข้าร่วมงานแฟนไซน์สมาชิก BLINK Membership Global ทุกคนสามารถทำได้และเข้าร่วมงานแจกลายเซ็นในงานแฟนไซน์ All Area with Blink โดยสรุปแล้วเหล่าแฟนๆในจำนวนทั้งหมด แปดสิบแปด คนนี้ที่จะได้รับสิทธิ์เข้าเป็นส่วนหนึ่งในงานแฟนไซน์ในครั้งนี้นั้นจำเป็นจะต้องมี BLINK Membership Global เท่านั้น โดยสามารถแสดงความรู้สึกพิเศษในรูปแบบต่างๆ พร้อมกับแชร์โดยใช้ แฮชแท็ก All Area with Blink บน Weverse ซึ่งแต่ละคนสามารถส่งโพสต์ได้เพียงหนึ่งโพสต์ต่อหนึ่งคนเท่านั้น ซึ่งหากมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม และวิธีที่ไม่สุจริตจะส่งผลให้ถูกตัดสิทธิ์ในทันที ซึ่งระยะเวลาในการเข้าร่วมจะเริ่มตั้งแต่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้เท่านั้น และจะประกาศผู้ชนะในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้ โดยในส่วนสถานที่และเวลาการจัดกิจกรรมแฟนไซน์จะแจ้งให้ผู้ชนะได้ทราบเป็นรายบุคคลในภายหลัง งานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเอาใจช่วยเหล่าชาว BLINK ทั้งหลายเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียว ว่าใครกันนะที่จะได้เป็นผู้โชคดีที่จะได้ใกล้ชิดกับเหล่าสี่สาวเร็วๆนี้ไปได้อย่างผ่านฉลุย